รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
สนับสนุนการเดินทางโดยททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปตท.คิดเพื่ออนาคตและทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย ฉลาก SCG Green Choice คุณเลือกเพื่อโลกได้ สวัสดีค่ะ Welcome to Top of Thai. I'm your host Tulip Nak Sompop. This is the Kung Krabaen Bay Mangrove Nature Study Center. This place was initiated by King Rama IX with two purposes. The first one is for water management. Another one is for the conservation and development of local agriculture and fishery. So this is pretty much at first for local people. It was up and running since 1982. But right now, like it said, it is a study center for anyone that want to come enjoy the scenery or want to learn more about the local fishery, about the mangrove and nature study.
คืออันนี้ก็เป็นรากที่หนูบอกอะค่ะว่ามันออกยื่นออกมาแลกเปลี่ยนออกซิเจนในอากาศนี่คือรากหมดเลย
มันคือเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรลักษณะของต้นไม้
ใช่เขาก็เลยเรียก
ในป่าชายเลนใช่ไหม
เขาเลยเรียกว่าต้นโกงกางเขาเลยเรียกว่ารากหายใจแบบสะพานโค้งอันนี้รากพวกนี้คือรากหายใจ แต่ว่ามันยื่นออกมาแลกเปลี่ยนออกซิเจนในอากาศ
พอมันแก่แล้วจะเป็นแบบนี้
ใช่พอแกนเนี่ยก็เป็นเนี่ยนะคะมันปักลงสู่พื้นเลนแบบนี้ค่ะ แต่พอตอนนี้ถึงเวลาก็ปักสู่พื้นเลน
รากหายใจเหรอ
รากหายใจแบบสะพานโค้งเขาก็เลยเรียกแบบนี้
โอ้โหชื่
มันป้องกันคลื่นป้องกันอะไรพวกนี้ได้
อแบบว่าวิลิศมาหรามาก
<laughs> ใช่แล้วแต่จะมีด้านหน้าจะเห็นชัดกว่า เห็นรากดำๆนะคะเดี๋ยว
ค่ะรากดำๆคืออะไร
รากดำๆนั้นนะคือเป็นรากหายใจเหมือนกันแต่เป็นรากหายใจมันจะรากแบบเข็มหมุดมันจะมีอยู่สองแบบค่ะแบบดินสอกับแบบเจดี
ฮะ
แบบเจดีจะเป็นของต้นลำพู
เดี๋ยวดินสอกับเจดีมันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย
ลองดูดินสอค่ะแล้วแบบเจดี
โอ
เห็นไหมคะ แบบเจดี้เขาจะมีขาวๆก่อๆเนี่ยนะคะ
อ่าอ่าอ่าดินสอขึ้นมาเป็นแท่งแหลม
แบบ ใช่แท่งแหลมๆลักษณะของมันคือเป็นของต้นแสมเป็นแสมทะเลเขาจะมีรากเคเบิลอยู่ข้างใต้เป็นรากที่ยึดพื้นดิน
ๆลากเคเบิลโหฟังดู
เขาจะมีรากเคเบิลคือรากที่ยึดพื้นดินอยู่ข้างล่างค่ะแต่ว่ามันไม่มีเขาถ้าเขาไม่มีรากหายใจโผล่ขึ้นมาบนดินนะคะเขาก็จะไม่สามารถอยู่ได้ เขาก็เลยต้องมีรากหายใจขึ้นมามันก็เป็นธรรมชาติก็คือแบบแสมพวกนี้ค่ะเขาจะมีรากแบบดินสอแบบเจดีก็เป็นของต้นลำพู
อืม อืม
อันนี้คือปูแสมค่ะปูแสมดำล้วนที่เราไปตำส้มตำหรือว่าดองเค็มกันในส้มตำแล้วก็ปูกล้ามดาบเขาจะมีกล้ามหนึ่งใหญ่กล้ามหนึ่งเล็กกล้ามใหญ่ก็เหมือนแล้วแต่คนนะคะแล้วแต่ความถนัดของเขากล้ามที่ใหญ่อ่ะเขาก็จะไว้โบก
คือบางตัวข้างขวาบางตัวข้างซ้าย
ค่ะใช่เหมือนคนที่เขาถนัดทางไหนเขาก็จะโบกเพื่อ
อ่า
เป็นการต่อสู้แล้วก็เป็นการ
อ๋อ
เรียกเกี้ยวพลาสีของสาวๆพวกนี้อุ้มเข้าห้องหอเขาก็คือเข้ารูเขา
แน่
เขาก็อุ้มเข้าใต้ท้องเขา
เดี๋ยวนะก็คือเกี่ยวไปเลย
ใช่เกี่ยวเข้าท้องเขาแล้วก็พาเข้าห้องหอเขาใช่อันนี้กบทะเลค่ะเป็นตัวบ่งชี้ของธรรมชาติเหมือนกันปลาตีนเหมือนกันค่ะปลาตีนเขาจะมีตาแยกเป็นอิสระสองข้าง
โอเค อ่า
ตาซ้ายมองซ้ายตาขวามองขวาก็เหมือนตาซ้ายมองอาหารตาขวาก็มองสาวๆมองหนุ่มๆ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวตรงกลางก็ใช้อะไรมอง
ตรงกลางใช่เขาหมุนตาเขาหมุนเป็น300 เขาหมุนเลย
หรือว่าภาพ อ๋อ
ใช่มอง แล้วก็หอยกาบหอยแครงพวกนี้ค่ะหอยปักเป็ดหรือหอยตีนเป็ดเขาจะมีฝาของเขาคล้ายกับเป็ดแล้วก็นกกินเปรี้ยวนกกินเปรี้ยวเขากินปูเปรี้ยวนกกินเปรี้ยวไม่มีรอเรือนะคะแต่เป็นกินปูเปรี้ยวเขาจะท้องขาวหลังสีฟ้าแล้วก็ลิงแสมที่นี่จะไม่เจอค่ะจะไปเจอตรง
ค่ะ ค่ะ
หาดแหลมเสด็จตรงวัดแหลมเสด็จ
แต่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสัตว์ท้องถิ่น
ที่เคยมีอยู่ที่นี่
อ๋อโอเคค่ะ
พวกนี้จะเป็นไม้เบิกน้ำค่ะก็คือตระกูลแสมตระกูลลำพูเนี่ยค่ะเขาจะเป็นไม้เบิกดำที่อยู่ตามนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปเจอพวกโกงกางต่างๆมากขึ้น
ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูให้พี่ๆลองชิมใบแสมกันนะคะ นี่
คือจริงๆเขากินกันไหมอะ
เขายอดอ่อนเขากินกันค่ะแต่ว่านี่เราสามารถ
อันนี้คืออ่อนไหม
เดี๋ยวเอาลิ้นแตะใต้ท้องใบค่ะเอาลิ้นแตะใต้ท้องใบ ลองชิมดู
เออก็เปรี้ยวๆเนาะ
คือถ้าชิมอ่ะมันต้องเค็มค่ะเพราะว่า คือต้นไม้อ่ะเขาไม่ชอบความเค็มค่ะเขาชอบน้ำจืด เขาก็เลยมีการคายเกลือออกมาทางใต้ท้องใบเอาไปแกมกับส้มตำลาบพวกนี้ได้เพราะว่าเขาจะมีรสชาติเค็มๆมันจะกินแล้วมันจะอะไรนะแบบรสชาติในปากมันก็จะไอ้นี่อีกนิดนึง
ค่ะ อื ม อืม
เดี๋ยวเราไปชิมใบฝาดกันต่อเลยค่ะ
แถวนี้ของกินเยอะเนาะ
ใบฝาด ของกินเยอะใบฝาดเราต้องเด็ดใบที่สีเหลืองนะคะแล้วเราก็หัก แล้วเราก็ชิมตรงที่เราหัก
คือเลียเอาใช่ไหม
ใช่เอาลิ้นแตะเลยค่ะ เขาจะเป็นการสะสมความเค็มไว้ที่ใบพอถึงใบเหลืองอ่ะเขาจะร่วงหล่นตามธรรมชาติค่ะเพื่อให้ตัวเองอ่ะตั้งตัวอยู่ได้ไปทุบ
เปลือกเนี่ยเหรอ
ใช่เอาไปตำไปทุบอ่ะเอาไปต้มมันจะออกสีแดงๆส้มๆนิยมย้อมจีวรพระ
อุ้ยดี เออไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
ค่ะเปลือกโกงกางก็สามารถไอ้นี่ได้เหมือนกันค่ะเปลือกโกงกางเอาไปต้มมันจะออกสีน้ำตาล
เดี๋ยวสรุปต้นนี้คือต้นอะไรนะ
ต้นฝาด
ต้นฝาด
ฝาดดอกในฝาดดอกขาวค่ะแล้วก็ฝาดดอกแดง
และนี่คือฝาดอะไรคะ
ฝาดดอกขาวค่ะ
ตรงไหนอะ
มัน ฝาดนี่ฝาดดอกขาวใช่ไหมคะฝาดดอกขาวเขาจะออกสีใบเขาจะไม่ได้เข้มเท่ากับฝาดดอกแดงเห็นไหมคะนั่นฝาดดอกแดง
ค่ะ อ๋อ โอเค
ฝาดดอกแดงเขาน่ะค่ะมีดอกอยู่
ถ้าอยู่ใกล้ๆกันแล้วถึงจะเห็นความแตกต่าง
ใช่น่ะมีดอกอยู่ฝาดดอกแดงค่ะแต่ฝาดดอกขาวไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่ถ้าฝาดดอกแดงดอกอยู่ข้างบนนู่นเลย
เออน่าสนใจเนาะรากถ้าไปต้มแล้วสีถึงจะออกเหรอคะ
ใช่ค่ะต้องเอาไปตำก่อนนะคะตำแบบทุบๆๆอะค่ะแล้วก็ไปต้ม
ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่น คิดเพื่ออนาคต และทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
Gulf, powering the future, empowering the people.
ให้ทุกเส้นทางเป็นได้ New Mitsubishi Outlander PHEV.
Mitsubishi Motors.
โอเคอันนี้คือฝักโกงกางค่ะ
เหมือนแบบนั้นใช่ไหมอันนั้นคืออันเล็ก
ใช่เหมือนตัวนี้เลย
อันนี้คืออันใหญ่
อันนี้คือผลค่ะสีน้ำตาลคือผลด้านในมีหนึ่งเมล็ดเมล็ดทางออกมาเป็นลำต้นลำต้นเนี่ยเขามีแทนนินเคลือบค่ะ
อ่า
เขาสามารถลอยตัวในน้ำได้
อ่า
แล้วจะมีลองจับค่ะลองสัมผัสดูมันจะมีปุปะปุปะพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นช่องระบายอากาศเพื่อให้เขาสามารถลอยตัวในน้ำ
อ๋อ
แต่ศัตรูพืชเขาจะเป็นปูค่ะปูแสมพวกนี้ค่ะปูแสมดำปูแสมกล้ามแดง
ชอบกินเหรอคะ
เขาจะมาเจาะเนี่ยค่ะเจาะ แล้วหักก็คือเขาก็ตาย
อ้าวเหรอคะเดี๋ยวนะพอหักปุ๊บตายเลย
ใช่ ใช่พอปูแสมเขาแทงออกมา
แต่ถ้าเกิดล่วงไปปักอย่างนี้ก็คือขึ้นเป็นต้น
ใช่เดี๋ยวพอเขาออกรากแล้วตรงเนี้ยค่ะพอถึงเวลาเขาจะแตกออกไปเลี้ยงคู่แรกไม่เกิน20วันตั้งตัวธรรมชาติแบบเนี้ยค่ะไม่เกิน1
อ่า
เดือน
20 วันนี่เร็วนะ
ใช่ตั้งตัวธรรมชาติแบบที่ขึ้นตาม เนี่ยตามโคนต้นไม้นะคะไม่เกิน1
ค่ะ
เดือน
สมมุติว่าไปได้อย่างนี้มาแล้วจะเอาไปสมมุติบ้านอยู่ริมทะเลอะไรเงี้ยไปปักจะขึ้นมา
ริมทะเล
<laughs> หรือต้องเป็นชายเลนอย่างเดียว
ริมทะเล ถ้า ชายเลนก็ได้ค่ะคือสามารถปลูกในกระถางปกติได้เลย
เหรอ
คือสามารถไปปลูกใช่ไหมคะกระถางดินแต่เอาไปเพาะๆดีกว่ามาถึงเวลาเนี่ยเขาออกใช่ไหมคะก็มีน้ำขึ้นน้ำลงให้เขาแบบเนี้ย
กระถางดินเหรอ
ก็คือเช้าเหมือนเรารดน้ำให้เขาเย็นเราก็เอาน้ำออกเหลืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
ให้เขาแบบตั้งตัวเขาชอบน้ำขึ้นน้ำลง
อ่า
เราก็เลยทำหลอกเขาให้มีน้ำขึ้นน้ำลงเหมือนกัน
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นน้ำเค็มน้ำจืด
ใช่เขาชอบน้ำจืด
อ๋อ
ที่หนูบอกว่ารากเขากีดกันความเค็ม
เหรอ อ๋อแสดงว่าปลูกในน้ำจืดได
ใช่ค่ะ
้ คือถ้าอย่างนี้อยากให้มันโตตรงนี้ก็ทิ้งลงไปอย่างนี้เลยดิ่ง
เดี๋ยวอันนี้เราทิ้งไปมันมีน้ำใช่ไหมคะมันก็ลอยน้ำไปก่อนพอถึงเวลาเขาจะลอยลอยลอยไปเพราะพอน้ำแห้งที่ไหนเขาก็ปักลงพื้นเลน
ๆอ๋อ เออดีเนาะ
แล้วเขาก็ตั้งตัวตามธรรมชาติ เนี่ยค่ะมันจะมีช่องแบบเขามีแทนนินเคลือบป้องกันเชื้อราแต่ศัตรูพืชก็ที่หนูว่าก็คือปูสมัย
ค่ะ อ่าเพราะปูมันไม่กลัวอย่างนี้คือมันเจาะแล้วมันกินเหรอ
ใช่ แค่เจาะเขาเจาะเฉยๆอะค่ะ
เจาะเล่น
เจาะใช่เขาไม่ได้กินเหมือนเป็นการคัดเลือกตามธรรมชาติด้วยล่ะค่ะ
อืมโอเค
ใช่
ตรงนี้คือบ่อบำบัดน้ำเสีย
ตอนนี้คือบ่อบำบัดน้ำเสียค่ะหรือบ่อบำบัดน้ำที่เราเรียกกันในนี้จะมีพืชปลากินพืชปลากินเนื้อพืชก็จะมีสาหร่ายทะเลหญ้าทะเลแล้วก็ปลากินพืชจะมีปลานวลจันทร์ปลากระบอกอ่ะปลากินเนื้อก็จะมีปลาช่อนปลากระพง
ค่ะ แต่เรามากินทุกอย่างปลากระบอกปลาช่อนปลากระพงปลา
ใช่ เรากินหมดเลย แล้วปลาช่อนปลากระพงเขาจะกินปลานวลจันทร์ปลากระบอก
ค่ะ
ปลานวลจันทร์ปลากระบอกเขาจะกินหญ้าทะเลสาหร่ายทะเล เป็นโซ่อาหารวัฏจักรค่ะ
อ่า
ลองมาดูปลาในนี้ได้ค่ะเนี่ยค่ะจะเห็นปลาชัด
แต่ปลานวลจันทร์นี่ไม่ค่อยได้ยินว่าคนกินเนาะ
ใช่ค่ะเขาก้างเยอะชาวบ้านก็เลยไม่นิยมกินกันคือก้างเขาเยอะมาก
แต่เรากินปลากระบอก
อ่า
ปลาช่อน
ปลาช่อนปลากระพง
ปลากระพง
ใช่
แล้วอันนี้คือทำไมถึงต้องมีปลาเลี้ยงในเมื่อมันเป็นบ่อบำบัดนะคะ
ในนี้ใช่ไหมคะก็คือให้เขาอะบำบัดน้ำ
อ๋อใช้ปลาช่วยบำบัดน้ำ
อ่า ใช้ปลาใช้พืชบำบัดน้ำในตัวของมันเอง
อืม
ค่ะเราก็จะเห็นในนี้เขาจะเป็นปลาที่ยังไม่แข็งแรงดี
ค่ะ
ตัวจะเล็กกว่าด้านนอกนิดนึง
อ๋อ
ด้านนอกเขาจะเป็นปลาที่แข็งแรงแล้ว
โอเคอันนี้คือบ่ออนุบาล
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อโอเค
เขาจะเห็นพวกสาหร่ายทะเลอะไรเขาก็จะเป็นตัวชี้วัดธรรมชาติด้วย เขาจะให้อยู่ตามธรรมชาติมันจะเห็นเยอะค่ะเนี่ยเต็มบ่อเลย มองไปเรื่อยๆ เขาจะมีเห็นที่เป็นผุดๆนะเขาจะขี้แดดค่ะเขาเรียกขี้แดด
ฮะ
ปลานวลจันทร์อ่ะเขาเป็นตัวที่กินขี้แดดดีที่สุดในจำพวกปลาค่ะ
ขี้แดดมันคืออะไร
เนี่ยค่ะที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
ไม่หมายความว่ามันเกิดจากอะไร
มันเกิดจาก แสงน้ำกระทบกับแสงแดดแล้วก็มีการปล่อยของเสียของปลาออกมาประมาณนี้แล้วปลานวลจันทร์เขาก็กินขี้แดดพวกนี้ค่ะ
อ๋อ คือที่ดูฟองๆนี่คือขี้แดดใช่ไหมคะแต่ว่าปลาอื่นๆที่บอกคืออยู่ข้างนอก
ใช่ค่ะ ก็อยู่ข้างนอกนะคะหมดเลย
ค่ะ
ข้างนอกก็ยังพอมองเห็นบ้างนะคะน่าเห็นไหมตัวมันจะใหญ่
น้ำมันใสพอสมควรเออเออใช่
ตัวข้างในจะเล็กกว่าใช่
สองเท่าเลย น้ำมันก็ใสพอสมควรเนาะ
ใช่ค่ะพอถึงเวลาเขาจะบำบัดน้ำฝั่งเนี้ยไปลงบ่อเลี้ยง
อื
พอบ่อเลี้ยงค่า
ม
pH เขาไม่ได้เขาก็จะปล่อยสู่บ่อเนี้ยให้พวกธรรมชาติให้
บ่อเลี้ยงกุ้ง
บ่อเลี้ยงกุ้งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอถึงเวลาถ้า pH ฝั่งนู้นเขาไม่ได้ก็ปล่อยลงสู่บ่อนี้ให้เขาบำบัดน้ำกันไป
อืม
Gulf, a multinational group of corporations based in Thailand. Our commitment is to build a strong foundation for the growth of the economy and society. Because quality energy and quality of life are the goals that drive us towards a sustainable future. Powering the future, empowering the people.
ไม่มีวิกฤตไหนที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่น คิดเพื่ออนาคต และทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
บ้านหลวงราชไมตรีอะค่ะเป็นโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะคะด้วยการนำบ้านเก่าอะนะคะของท่านหลวงราชไมตรีอะค่ะมาบูรณะแล้วก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์กับที่พักค่ะโดยความร่วมมือของชาวชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์สถาบันอาสมศิลป์แล้วก็ทายาทของท่านหลวงราชไมตรีค่ะ
ที่บอกเป็นความร่วมมือของชุมชนนี่คือเขาต้องทำอะไรขนาดไหนบ้างอะคะ
ค่ะก็คือว่าคนในชุมชนนะคะร่วมกันตั้งบริษัทค่ะชื่อบริษัทจันทบูรณ์รักดีค่ะเป็นธุรกิจเพื่อสังคมเราเปิดขายหุ้นค่ะตอนนั้นหุ้นละ 1,000 บาทแล้วก็นำเงินมาบูรณะบ้านค่ะ
ก็แสดงว่ามีคนในชุมชนเนี้ยหลายบ้านเลยที่เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของสถานที่แห่งนี้
ใช่ค่ะเรามีผู้ถือหุ้นเนี่ยทั้งหมด 503 ท่านค่ะ เป็นทั้งคนในชุมชน
ค่ะ
แล้วก็คนในจังหวัดจันทร์ แล้วก็คนอื่นๆรอบนอกของจังหวัดที่ ให้ความสำคัญเรื่องของการอนุรักษ์และฟื้นฟูร่วมกันค่ะ
จันทบูรณ์อะไรนะคะ
จันทบูรณ์รักดีค่ะ
จันทบูรณ์รักดีอันนี้ก็คือรู้สึกจะมีจัดการกับหลายที่ไม่ใช่เฉพาะที่นี่เนาะหรือเปล่าคะ
บ้านที่เราดูแลอยู่ในโครงการนะคะ มีทั้งหมด 3 หลังด้วยกันค่ะ
ค่ะ
หลัง อีกหลังหนึ่งนะคะ ก็คือบ้านขุนอนุสรณ์สมบัติ หรือว่าบ้านเรียนรู้เลขที่ 69 แล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
เราได้เข้าไปบริหารงานที่บ้านบุญญทิติวิลล่าค่ะ
ค่ะอืมแล้วก็เล่าประวัติความเป็นมานิดหนึ่งค่ะเมื่อก่อนเนี่ยบ้านหลังนี้ใช้ทำอะไรเป็นที่อยู่
ค่ะ
ธรรมดาเลยหรือว่า มีฟังก์ชันอย่างอื่นบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยจริงของท่านหลวงราชไมตรีนะคะ ซึ่งครอบครัวท่านเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ คาดว่าตัวบ้านเนี่ยน่าจะอายุประมาณ 150 ปีแล้วก็ห้องทางด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือห้องพักของท่านหลวงราชไมตรีจริงๆค่ะ
ห้องนี้เลย ค่ะ
ทางด้านขวามือก็จะเป็นห้องครัว ห้องทำกับข้าว ส่วนชั้นบนเนี่ยแต่เดิมเนี่ยจะเป็นลักษณะโถงโล่งก็คาดว่าน่าจะเอาไว้เก็บของอะไรพวกนี้ค่ะส่วนชั้นล่างเนี่ยก็ทำการค้าขาย
อ๋อ
เนื่องจากว่าท่านเป็นพ่อค้า แล้วก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นหลวงราชไมตรีตอนรัชกาลที่ 6 เนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่บุกเบิกการทำสวนยางพาราในพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นคนแรก
อืมเดี๋ยวนะแสดงว่าเมื่อก่อนมีห้องนอนห้องเดียวเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่คนเดียวเลย
จริงๆแล้วครอบครัวท่านเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วก็บ้านฝั่งตรงข้าม
อ๋อมีบ้านหลายหลังคืออยู่กัน่เป็นเหมือนเป็นคอมเพล็กซ์เนาะ
ใช ใช่ค่ะ
ใช้เวลาบูรณะนานแค่ไหนคะ
บ้านเนี้ยจริงๆใช้บูรณะเวลาบูรณะแค่ 8 เดือนค่ะ
ค่ะถือว่าเร็วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าต้องยอมรับว่าการบูรณะที่เนี่ยค่ะ โครงสร้างที่นี่ยังค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็ใช้งานได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก่อน8 เดือนนี้ก็ต้องมานั่งค้นหาข้อมูลว่าเมื่อก่อนหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มีการศึกษาทางภาพถ่ายทางประวัติศาสตร์อะค่ะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตอนที่เรามาเนี่ยชานระเบียงบริเวณเนี้ยค่ะมันพังไปหมดแล้วเหลือแต่เสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ใช้ภาพถ่ายเก่าเนี่ยค่ะมาเป็นแนวทางในการบูรณะค่ะ
แต่นี้ดูก็คืออันนี้คือใช้ไม้เก่ามาบูรณะหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนี่ยังไงอะคะ
เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ ที่ซื้อเข้ามาเป็นเฟอร์นิเจอร์เก่าแต่ว่าซื้อเข้ามาตกแต่งใหม่แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์บางส่วนที่เป็น
อืม
ของบ้านหลวงราชไมตรีเลยอะค่ะอย่างเช่นเก้าอี้ที่โต๊ะทำงานของทุกห้อง
อื ม
ค่ะหรือว่า
อันนั้นคือมากับบ้าน
อยู่เป็นของบ้านหลังนี้เลย
อ๋อค่ะ
ค่ะหรือว่าตู้เสื้อผ้าในบางห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตู้เสื้อผ้าในบางห้องเอ๊ะ
ใช่
ในห้องที่เห็นแบบเหมือนเป็นราวแล้วก็มีกระจกดูแบบโบราณๆหน่อยก็คืออันนั้น่
อาอันนั้นก็ใช ใช่ค่ะ
มันจะมีเจ้าของตามมาไหมอะ
<laughs> คุณหลวงท่านใจดีค่ะ
<laughs> หลวงท่านใจดีนะคะต้อนรับแขกนะคะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากส่วนตัวนะคะคือตอนเช้าเนี่ยอาหารเช้าที่เนี่ยมันจะ
ใช่ค่ะ
<tsk> มีเอกลักษณ์มากอะมันจะคือเห็นมีเมนูให้เลือกเนาะรู้สึกว่าจะเป็นการหยิบเอาของดีของชุมชนใกล้เคียงมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเป้าหมายของการทำธุรกิจของเราอะค่ะ เราต้องการที่จะกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วย อันนี้จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเลือกที่จะนำเมนูเด็ดทั้งหมดที่มีอยู่ในชุมชนหรือว่า
เด็ดจริงเด็ดจริง
ในเมืองจันทร์เนี่ยค่ะมาเสิร์ฟให้กับลูกค้า
ค่ะ แล้วตอนนี้ข้างล่างคือเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์
ใช่ค่ะโถงด้านหน้าค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับท่านหลวงราชไมตรีค่ะก็จะมีทั้งโบราณวัตถุที่เราขุดเจอใต้ถุนบ้านตอนที่เราบูรณะนะคะมีหนังสือเก่าแล้วก็ของใช้ส่วนตัวท่านรวมถึงประวัติภาพถ่ายของท่านด้วย
ที่นี่มีห้องพักอยู่
10 ห้องค่ะ
10ห้อง ถ้าสมมุติว่าห้องเต็มมาพักไม่ได้นี่เขาจะเข้ามาเดินเล่นอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะเข้ามาชมได้ทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็น
อืมแต่ว่าห้องพักน่ารักมากค่ะ
ค่ะ เอ๊ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมายอยากไปเที่ยวกับเธอ ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน ขึ้นเหนือเมื่อหนาวหมอกขาวห่มดอยตื่นตาทุกดอยร้อยเรียงเคียงสวรรค์บังมองแสงทองของดวงตะวันอยู่ตรงขอบฟ้าไกล ท่ามกลางลมหนาวในยามค่ำคืนสูดลมให้ชื่นหัวใจผ่อนคลายนอนดูแสงจันทร์เปล่งเป็นประกายกับดาวนับล้านดวงออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออก